ทีนี้มาสาธยายสังวาสละเอียดละเอียดครบครบชัดชัดเจนเจน ได้เกริ่นถึงความเป็นพุทธสังวาสมาแล้วนิดหน่อยนั้นเป็นขั้นต้น ซึ่งสังวาสแตกต่างกันขั้นต่อมาก็คือนิกายและที่แตกต่างกันเป็นนานาสังวาสที่ต้องลงพรหมทัณฑ์และสมานสังวาส ยกเว้นคนผู้ทำตนเป็นอสังวาสคือผู้ที่ปราชิกไปด้วยตนเองเท่านั้นที่ไม่นับว่าเป็นพุทธสังวาสแล้วทั้งกายทั้งสัญญาในชาตินี้ไปทั้งชาติซึ่งชาวพุทธทุกคนต้องตัดขาดกับสมีคนผู้ปราชิกไม่นับเป็นพุทธ ชาวพุทธต้องปิดตายเด็ดขาดที่จะให้ความรู้อันเป็นพุทธแก่สมีคือ ผู้ปราชิกไปแล้วทุกคนตลอดชาตินี้ที่สมีมีชีวิตอยู่ อสังวาสนี้โทษหนักสุดแล้วหนักที่สุดแห่งที่สุดคือหนักยิ่งกว่าคนผู้มีโทษถูกลงพรหมทัณฑ์และอัปเปหิ ในพุทธสังวาสนับเอาผู้ถูกลงพรหมทัณฑ์เป็นที่สุดในคนที่ยังชื่อว่าพุทธ ดังนั้นผู้ที่ถูกฆ่าทิ้งไปจากพุทธสังวาสคือสมีผู้อสังวาสที่ทำปราชิกทุกคนเท่ากับตายไปจากพุทธทั้งชาติแม้สมีจะยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องปฏิบัติกับสมีเช่นผีที่คนไม่พึงเข้าใกล้ผีเด็ดขาด ชาวพุทธต้องปฏิบัติกับสมีชนี้ทีเดียว คนผู้มีโทษถูกลงพรหมทัณฑ์คือผู้มีความผิดถึงขั้นถูกคว่ำบาตรเป็นผู้ที่เพื่อนพรหมจรรย์ทุกคนห้ามบอกห้ามสอนเขาผู้นี้ปล่อยเขาตามยถากรรมของเขา หรือแม้อเปหิก็คือผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากหมู่สงฆ์เท่านั้นการคบหาสมาคมเกี่ยวเนื่องในธรรมะยังทำได้ ส่วนผู้ปราชิกนั้นร้ายแรงหนักสุดๆยิ่งกว่าผู้ถูกลงพรหมทัณฑ์จึงเป็นเรื่องน่ากลัวสุดๆแห่งที่สุดของพุทธ แต่ความเสื่อมของชาวพุทธทุกวันนี้ได้ปฏิบัติกับสมีผู้ปราชิกย่อหย่อนกันนักหนาสาหัส จนเป็นการเสียหายร้ายแรงทำลายศาสนาพุทธกันไม่เหลือเชื้อดีแล้ว เพราะทุกวันนี้ชาวพุทธไม่เข้าใจว่าโทษปราชิกเป็นโทษร้ายแรงสุดร้ายนั้นอย่างไรที่ถูกต้องถ่องแท้กันแล้ว จึงไม่มีใครเกรงกลัวโทษปราชิกกันอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งๆที่โทษปราชิกนั่นคือคนผู้ฆ่าตัวตายไปจากศาสนาพุทธแล้วทั้งชาติในชาตินี้ ซึ่งชาวพุทธทุกคนจะต้องปฏิบัติกับสมีเท่ากับคนตายที่เป็นผี ถ้าสมีปรากฏตัวเข้ามาในหมู่คนทุกคนก็จะต้องระวังอย่างยิ่งในเรื่องธรรมะ แต่ทุกวันนี้วงการพุทธยังคลุกคลีสมีเกี่ยวข้องอยู่กับชาวพุทธแม้แต่ให้สมีทำหน้าที่ร่วมประเพณีอยู่ในวงการสงฆ์ด้วยซ้ำจึงเป็นความเสียหายร้ายแรงเป็นการเน่าในหมักหมมกันสุดๆแล้วในศาสนาพุทธคนผู้ตายเน่าแล้วยังเอามาร่วมเน่าปะปนอยู่กับคนเป็นๆคนเป็นๆก็ช่างกระไรไม่รู้ของเน่าเอาเลยจริง ความว่าความหมักหมมเน่าไหนนี้เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสถึงความไม่สะอาดของผู้อาบัติที่คนผู้นี้คือคนเน่า ดังนั้นหากยังยอมให้สมีคลุกคลีกับคน มันก็หมักหมมเป็นของเน่ากันไปใหญ่ เอาผีเน่าที่เป็นปราชิกมาคลุกคลีอยู่นี้ มันจะเน่าเหม็นขนาดไหนล่ะ ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายต้องเข้มงวดอย่างเด็ดขาดในข้อนี้ นั่นคือต้องอย่าให้สมีแต่ละคนได้รับความรู้ที่เป็นพุทธศาสตร์กันอีกเหมือนคนที่ตายจากกันไปเลย เป็นผีเน่าแล้วจริงๆ ผู้ปราชิกจึงเป็นผู้ห้ามสังวาสเด็ดขาด หนักหนาสาหัสกันปานนั้นคือโทษปราชิก ความเป็นสังวาสเริ่มข้อแรกก็ละเอียดยิ่งยิ่ง ยากที่จะรู้ตามได้แล้ว ตั้งแต่ความเป็นสัญญา ยิ่งความเป็นกายก็ยิ่งลึกล้ำ ดุจเดียวกับพระเจ้าของชาวเทวนิยมที่ป่านนี้ก็ยังลึกลับอยู่ ยังไม่มีใครสัมผัสได้ด้วยกายเลย แต่ชาวเทวนิยมต่างก็ร่วมกันนับถือว่ามีกันอยู่แบบอธิสมานกาย คือกายที่ไม่มีกายกันเลยจริงๆ ลมๆแล้งๆแท้ๆ แต่ต่างคนต่างเนรมิตเอาของตนของตนแต่ผู้เดียว มีของตนแต่ผู้เดียว ชื่อว่านิรมานกาย ก็พากันหลงสมมติกันว่ามีกายพระเจ้าที่ร่วมกันเป็นสัมโภคกาย ทั้งๆที่พระเจ้าไม่มีกายเลย เทวนิยมทั้งหลายทั้งหมดจึงจมงมอยู่กันไปกับลมๆแล้งๆกันอยู่ตลอดกาล แม้สัญญาก็ต่างกันไปของใครของมัน ไม่เคยมีใครสักหนึ่งคน แม้แต่พระศาสดาที่เป็นพระบุตรแท้ๆ ก็ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยสัมผัสกายพระเจ้า และแต่ละพระเจ้าของแต่ละศาสดาของศาสนาแต่ละศาสนาที่เป็นเทวนิยมทั้งหลาย ต่างศาสดาต่างก็มีแต่สัญญาของตนของตน ไม่มีสัญญาอย่างเดียวกันเลย แต่ชาวเทวนิยมทั้งหลายมากมายในโลกนั้น ก็ยังมีสัญญาร่วมกันอยู่แน่นมั่นสนิทใจว่ามีพระเจ้ากันอยู่ทุกศาสนาจริงๆจังๆ แต่สัญญาของแต่ละศาสดาในแต่ละศาสนา และทั้งศาสนิกชนแต่ละคนต่างก็มีสัญญาต่างกันไปทั้งนั้น ไม่ตรงกันเลยสักคน ไม่ว่าแต่ละศาสดาแต่ละศาสนิกชน สามร้อยหกสิบห้า ปราชิกนั้นอสังวาสซับซ้อนเชิงซ้อนที่ลึกซึ้ง คล้ายกันกับชาวพุทธผู้ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในโทษภัยร้ายแรงของความเป็นปราชิกซึ่งลึกล้ำมากยิ่งเรื่องนี้ ภิกษุผู้ทำตนปราชิกไปนั้นร้ายแรงเท่ากับผู้นั้นตายไปจากศาสนาพุทธในชาตินั้นๆกันเลยทีเดียว ชาวพุทธทุกคนจะต้องไม่โอภาปราศัยหรือไม่ทำไม่พูดธรรมะกับสมีคนผู้ปราชิกนี้กันเลยถือว่าสมีผู้นี้เป็นผีที่น่าเกลียดน่ากลัวสุดๆนับเป็นซากศพของคนที่ตายไปแล้วจากศาสนาพุทธในชาตินี้ และชาวพุทธทุกคนจะต้องช่วยกันกีดกันไม่ให้สมีผู้มีโทษหนักสาหัสที่สุดในความผิดของภิกษุของศาสนาพุทธผู้นี้ได้รับพุทธธรรมจากใครๆอีกปิดกั้นธรรมะแก่สมีกันเด็ดขาด แม้จะอยู่ในร่างฆราวาสแล้วฆราวาสด้วยกันก็ต้องกีดกั้นกันเด็ดขาดไม่ให้ได้รับความรู้ที่เป็นพุทธศาสตร์ไม่ว่าในแบบใดๆอีกเลยตลอดชาติของสมีผู้นี้จนกว่าสมีผู้นี้จะตายไปจากโลกชาตินี้ โทษปราชิกนี้มันหนักร้ายที่สุดแห่งที่สุดในความเป็นภิกษุของพุทธหนักร้ายแรงสุดยิ่งกว่าถูกลงพรหมทัณฑ์ถูกคว่ำบาตรหรือถูกขับออกไปจากหมู่สงฆ์อัปเปหิกันทีเดียว โทษถูกลงพรหมทัณฑ์นั้นคือชาวพุทธทุกคนต้องคว่ำบาตรเขาผู้นั้นต้องไม่พูดไม่จากับคนผู้นี้เหมือนกับไม่มีคนผู้นี้อยู่ในสังคม ไม่บอกไม่สอนธรรมะแก่บุคคลผู้ถูกลงพรหมทัณฑ์นี้ปล่อยให้เขาเป็นหมาหัวเน่าไปจนกว่าคนผู้นี้จะแก้ไขปรับปรุงตนเองดีขึ้นจนกระทั่งหมู่สงฆ์ยอมรับว่าเขาดีขึ้นเพียงพอแล้วหมู่สงฆ์จึงจะยกโทษอภัยให้แก่เขาจึงจะรับผู้ผิดนี้กลับเข้าสู่หมู่เป็นภิกษุผู้บริสุทธิ์ปกติกันใหม่ แต่โทษผู้ทำตนปราชิกนั้นเป็นโทษที่ร้ายแรงเลวต่ำสุดๆไม่มีโทษใดจะร้ายจะเลวยิ่งกว่าอีกแล้ว โทษนั้นจึงเป็นโทษร้ายสุดๆเท่ากับเขาได้ฆ่าตัวตายไปแล้วในชาตินี้จากพุทธศาสนา ชาวพุทธทุกคนต้องตัดขาดเด็ดขาดไม่ให้คนผู้ปราชิกเข้ามาร่วมธรรมะใดของศาสนาพุทธไปทั้งชาติ คนผู้ปราชิกคือคนผู้อสังวาสเป็นผู้ร่วมใดๆกับความเป็นพุทธธรรมไม่ได้ไปตลอดทั้งชาตินี้ สมีจึงเป็นแค่คนทั่วไปอยู่ในโลกนี้เท่านั้น ไม่ใช่พุทธ คนผู้ปราชิกชื่อว่าเป็นคนที่ชาวพุทธฆราวาสทั่วไปก็ต้องตัดขาดเขาจากธรรมะที่เป็นพุทธตลอดชีวิตด้วย ไม่ใช่แค่คนผู้นี้บวชไม่ได้เท่านั้น สมีหรือคนผู้ปราชิกไปแล้ว จะร่วมกรรมการงานจารีตประเพณีของศาสนาพุทธใดๆไม่ได้ ส่วนเรื่องความเป็นอยู่เป็นคนมีชีวิตที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธหรือเกี่ยวกับพุทธธรรมนั้น ก็แล้วแต่ที่จะคบหากัน แต่ละคนที่จะคบค้าสมาคมกันไปตามควร ซึ่งความรู้ในธรรมวินัยประเด็นที่อาตมากล่าวมาแล้วนี้ ทุกวันนี้ชาวพุทธไม่มีแล้ว ต่างหย่อนยานกันไปหมดแล้ว สมีก็คลุกคลีกันกับทุกๆกรณีในวงการพุทธศาสนา ยกเว้นบวชไม่ได้เท่านั้น มันจึงยิ่งกว่าของเน่าที่หมักหมมเน่าเฟะกันหนักหนาสาหัสร้ายกาจสุดๆแล้ว ชาวพุทธจึงไม่กลัวความผิดที่เป็นปราชิกตามธรรมวินัยแท้จริงของพระพุทธเจ้ากันแล้วทุกวันนี้ คนผู้ที่จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความเป็นอสังวาสหรือปาราชิกนั้นจึงยากสุดยากยิ่งจริงๆแท้ๆ สามร้อยหกสิบหก ความซับซ้อนที่หมุนรอบเชิงซ้อนของสังวาส ชาวพุทธที่มารู้โทษภัยตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดทิ้งสมีออกไปเป็นคนผู้อสังวาส จึงเหมือนกับความไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นพระเจ้าที่หลอกตนอยู่ จึงลึกลับซับซ้อนของชาวเทวนิยมทั้งหลาย แค่ตนเอง พระศาสดาทั้งหลายก็ไม่รู้จักแล้ว นั่นคือพระศาสดาของเทวนิยมยังไม่รู้ตนเองว่าที่จริงนั้นตนเองนั้นแลคือเจ้าของความรู้ความจริงที่ตนเองได้สะสมมาเองแต่ละชาติมากมายนับไม่ถ้วน กว่าจะมีความรู้ความจริงเท่าที่ตนมีมาประกาศความเป็นศาสดาองค์หนึ่งขึ้นในโลก เพราะพระศาสดาทุกองค์ยังไม่รู้จักอัตตา ไม่รู้จักกรรมวิบากของตนเอง จึงเท่ากับพระศาสดายังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความรู้ความจริงที่ตนมีแล้วว่าเป็นของตน จึงยังไม่รู้ตนอยู่ว่าความรู้ความจริงที่ตนนำมาเผยแพร่สั่งสอนผู้คนอยู่นั้นเป็นของของตน ยังหลงผิดว่าเป็นของพระเจ้าที่ลึกลับ ความลึกลับนี้คือสังวาสชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นความร่วมกันอยู่ของพระศาสดากับพระเจ้า ที่พระศาสดาเองยังไม่รู้จริง ยังอวิชชาในความจริงนี้ ซึ่งเป็นความร่วมกันอยู่หนึ่งเดียวกันแท้ๆ เป็นสังวาสกันจริงๆ ซึ่งพระเจ้ากลายมาซับซ้อนกับพระศาสดาอันเป็นเจ้าของความรู้ความจริงของตนเองแท้ๆ แต่พระศาสดาเองกลับไม่รู้ตนเองของตนเอง มันจึงเป็นความซับซ้อนที่หมุนรอบเชิงซ้อน จนกระทั่งความเป็นหนึ่งเดียวกันแท้ๆ แต่หลงลึกลับว่ามีสอง คือมีพระเจ้ากับมีพระศาสดา อวิชชา คือพระศาสดาไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้าก็คือตัวพระศาสดาเองนั่นเอง ที่ตนเองสะสมสัมภาระวิบากความรู้ความจริงของตนเองมานับชาติ จึงมีความรู้ความจริงนี้มาประกาศแก่มนุษย์ในโลก แต่พระศาสดาเองไม่รู้จักรู้แจ้งความจริงนี้ เพราะพระศาสดาเทวนิยมยังไม่มีปัญญาที่จะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตนเอง ทั้งๆที่ตนเองก็คือพระเจ้าของตนเองนั่นเอง ร่วมกันเป็นสังวาสเดียวกันแท้ๆ